สำหรับอีเวนต์นะครับ การแข่งขันตกปลาที่คุณน้องคนหนึ่งถามเข้ามานะ มันจะมีสำหรับรอบนี้ รอปลางับเหยื่อในสถานที่ของการแข่งตกปลาทั้งหมด 15 ตัว ให้อาหารแมวในการแข่งขันตกปลา 2 ครั้ง แล้วก็ปรุงอาหารที่ทำจากปลา 4 ครั้ง ก็คือทำอาหาร 4 ครั้ง ให้อาหารแมว 2 แล้วก็ตกปลา 15 ตัว ไอ้ผมย้อนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ง่ายๆเลย ไม่ต้องใช้เบอร์เล่หรอกครับ กิจกรรมนี้อีเวนต์เนี้ยมันจะใช้เวลา 2 วัน อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแล้วกันครับ อ่ะโอเคครับ พอเราเข้ามาตรงอีเวนต์การตกปลานะครับ ให้เราวิ่งตรงไป เห็นไหมครับ นี่ ก็คือเจ้าแมวตัวนี้นี่เองนะครับ แมวสีขาวดำ ตอนแรกมันจะนอนนะ นอนอยู่บนพื้น แล้วมันจะมีไอคอนรูปมือตรงนี้เนี่ยที่ผมกดอยู่เนี่ย ก็คือให้ปลาเพิร์ธสีเงิน 2 ตัว ส่วนคนเนี้ยก็คือคนให้เราเติมเงินนั่นเอง สำหรับนี่ครับ เบอร์เล่ แนะนำนะครับว่าอีเวนต์นี้ทำ2 วันดีกว่าครับ อย่าทำในวันเดียว เพราะว่าเบอร์เล่สำคัญครับ สำหรับคนที่อยากจะได้ปลาสเตอร์เจียน เพื่อที่จะมาปรุงเพิ่มโอกาสได้สุนัขเพื่อนแท้ ซึ่งสเตอร์เจียนผมก็ทำให้ดูแล้วนะ ในคลิปเพื่อน้องเหมียว ชื่อน้องหมาผมนั่นเอง นี่นะเนี่ยมันจะนอนอยู่เนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่มีก็แสดงว่าบั๊กครับ แต่สำหรับถ้ายังไม่เคยให้อาหารแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะ รอบนี้ไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าอีเวนต์นี้จะอยู่แค่ 8 ชั่วโมง อาหารแมวอ่ะต้องให้2 ครั้ง ครั้งละ2 ตัว เราไม่ต้องพกอะไรมาก็ได้ครับ มายืนตกตรงนี้ก่อน เพราะเห็นในบ่อไหมมันจะมีปลาเพิร์ธอยู่ มีปลาซ่อนแมวนะครับ แล้วก็ปลาช่อน ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ครับ ปลาดุกยังหายากเลย ไม่จำเป็นจะต้องกินบักตกปลาหายากเนาะเสียดายดันมาถามเอาวันนี้แล้วอะมันน่าจะไม่ทันแล้วล่ะ ก็ไม่เป็นไรเอาไว้รอบหน้าเนาะนี่นะครับ อยู่ตรงนี้แมวน้องแมวเมื่อกี้แมวบักด้วย <laughs> ลุกขึ้นยืนด้วย โอเคครับ ก็น่าจะเข้าใจแล้วนะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ